หาเก็บเลยเด้อ ถ้ามาเก็บเห็ดก็คือเก็บเห็ดได้พี่น้องบัดนี้ เก็บเลยได้บัดนี้ ฟ้าวเมื่อฟ้าวเมื่อ สองทุ่มกว่าแล้วบัดนี้ ใช่ละนี่อีกไหม นี่นี่ นี่นี่ เก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บสไตล์คนได้บาดนี่ ฟ้าวเก็บฟ้าวเมื่อ <laughs> โอ้ยนี่ไงทุกคน โอ้ย ตะมุตะมิคือเก่าหนละนี่ สวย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  สวยสวย นี่ดิ นี่ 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 สะอ่อนน้ำบ่นี่ โอ้โหทุกคน ตกมาปีนี้อีหลีเด้อ มันเหนื่อยเร็วจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าย่างขึ้นย่างลงนี่วะนี่ ย่างขึ้นย่างลง แล้วก็ย่างลงไปเลย ย่างลงไปเลย ตรงนี้คือว่า ชันนะทุกคน ชันขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ากับบ่ชันหลายตรงนี้นะ แต่ว่าหลายหม่องที่คนไปก็ดีประมาณนี้แหละยังสูงกว่านี้อีก ย่างขึ้นย่างลง นี่คือทาง นี่บ่นี่ จริงๆมาเห็นของจริงจะรู้ว่ามันสูง มันสูงกว่าไอ้นี่อีก ปีนี้ลื่นนี่ถ้าลื่นนี่นะแข้งแตกนะนี่ เป็นหินด้วย ให้พี่ใหม่ขยับรถจอดรอ แล้วก็ปีน อันนี้เรายังไม่เข้าข้างในนะคะ เรายังอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ โอ้ยเสียดาย มีดมันนะ ที่รถน่าจะเอามา ไม่ได้เอามาตัดขานะว่าเอามาไงเห็ด วันหยุดค่อยตัดให้ดู วันนี้วันทำงาน บุญหัวขนาด หัวพามาเก็บเห็ดนี่ บุญของอีช้อยมากเลย ช่างเป็นบุญของอีช้อยมากเลยอู้ทุกคน กระรอกกระต่ายกระต่าย กระต่ายกิน ไม่เอาไม่แย่งเขา มีรอยเขากิน โอเค ตรงนี้จำได้ว่า อุ๊ย ดูเดี๋ยวทุกคน อุ๊ย เผาละ มาข้าวก่อนกะ ได้บ่หลาย แต่ก็อยากมา ก็ไม่รู้ทำไม <laughs> มันเป็นทางผ่าน ก็ต้องจอดแวะ Ouch เอ้า เดี๋ยวนี่ โอ้ย ในที่สุดเธอก็ออกให้เก็บหนึ่งดอก นี่ค่ะ นี่ ข้าวก่อนมาบ่เห็นได้ล่ะ โอ้นี่ไงทุกคน นี่นี่ มาเห็นแล้ว มาเจอแล้ว นี่ไง นี่ไง ได้แล้วสองดอก สองดอก อุ้ยนี่ไง นี่ไง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ นึกว่ารอบนี้สิมาตรงนี้สิบ่ได้พี่น้อง รอบที่เท่าไหร่แล้วมาตรงเนี้ย ที่สามแล้วมั้ง นี่ไง นี่ไง นี่ไงกำลังโผล่ กำลังโผล่ นี่ ทุกคน สวย สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ย ปีนี้เพิ่นหมานเนาะ มันก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆ จริงๆเห็ดอันขาลายทางนี้มันใหญ่อยู่แล้ว <laughs> เพิ่นบ่ได้เก็บเห็ดไอ้ เพิ่งหวานปีที่แล้วนะ เพิ่นเลย ลืม ลืมไอ้ความรู้สึกที่จับเห็ดผึ้งหวานมามันใหญ่มาก ก็เลยบ่รู้สึกว่าเห็ดผึ้งขาลายมันใหญ่ ที่ไหนได้ เขาก็ใส่ปกติ นั่นไง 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 นี่ด้วย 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 เอ้ย ทุกคน ผมไม่แน่ใจนะว่ากลับไปเนี่ย <sighs> จะได้เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งอีกอยู่บ่คือเมื่อยแถวมื้อนี้ มันนี่เพลียอย่างที่บอกเฮ็ดไก่เบิดมื้อเถอะพี่น้อง นี่ โอ้ย อยู่นู่น ต้องย่างไปพุ่นมาหือ ไม่ขี้เกียจเดินจังเลยอ่ะ ถือไปแบบนี้เด้อ เห็นบรรยากาศไปน้ำกัน กะสิพยายามไปซ่าๆนี่ล่ะ เพิ่งบ่เวียนหัว ย้อนไปไกลเลยอ่ะ ไม่อยากย้อนเลยอ่ะ <laughs> ย้อนมาเก็บหนึ่งดอกเนี่ย เอ้าพี่น้อง คราวที่แรกผมไม่ได้ขึ้นมาฮอดพี่เนาะฟังนี่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาแห้ง โอ้ยพลาดอย่างแรงทุกคน พลาดอย่างแรง เบิ่งเข่า โอ้โหเพอเวอร์เพอเวพุ่นนะ บ่ได้มารอบนะ โอ้ยตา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 ยทุกคน อันนี้ได้บ่ล่ะ เก็บไปขึ้นแน่นแท้ <laughs> ถ้ามันหนักก็จังจังถิ่มกลางทาง นี่ นี่ไป ทุกคนเบิ้ง คนมาบ่ฮอดแหมอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวจะขึ้นขึ้นมาข้างบนอีกนิดเดียวเองนี่ นี่เห็นไหมนี่ <laughs> อันนี้เธอคือบานคักบานแน่แท้หัวนี่หัวนี่เธอคือบานคักบานแน่แท้นี่ ป้าดพี่น้องผมบ่ได้ขึ้นมาฮอดฝั่งนี้เบิ่งแน่นี่ เด้ฮะ ทางย่างเบิ่งนี่ โอ้ แต่รู้สึกว่าจะขาอ้วนอยู่นะเดี๋ยวดูสิ โอ้ย แน่นแท้ แน่นแท้พี่น้องมันงามงาม นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้โห ใหญ่มาก ขาอย่างแน่น เอาแล้วกัน ดูนะ ขาแน่นสวยๆ วางจังสี่ มีอีกไหม โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้นี่ไงมีมีมีทุกคนมีมีเดี๋ยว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  เก็บตรงนี้ก่อน นี่ นี่นี่นี่ นี่หนึ่งดอก สองดอก ว้าว เก็บแห่งพาเห็ดผึ่งขาลายกะงาม ผึ้งหวานรอก่อนนะคะฝนตกแล้วปีนี้น่าจะ น่าจะนะคะอุ้ยนี่ไง <laughs> นี่อีก อุ้ยสวยเนาะ สวยตรงหญ้ามดนี่สวยจังเลย นี่ว้าว ว้าว ขาจุ้ยน่าเจี๊ยะ นี่อีกหนึ่งดอก ว้าว นี่ นี่ ไปย่างหาอีกได้มั้ยนี่ เดินกลับนะคะ ถือไปอย่างนี้แหละ ขี้ข้านตัดต่อ เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ไปนำกันโลดเด้อ น้องนี่ ป่าของฝนก็เป็นประมาณนี้แหละ ย่างขึ้นได้นี่มันชันขึ้นเรื่อยๆได้นี่ จากข้างล่างพูดเห็นว่าถนนนะมันก็จะชันขึ้นไปเรื่อยขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเออ มันบ่แม่นทางเรียบเด้ มันไม่ใช่ป่าแบบเห็ดทางไอ้ อย่างกับฟินแลนด์บ่ ทางฟินแลนด์ทางสวีเดนป่าเพิ่นงามด้วยอะนะฮะ ทางนี้จักว่าอีหยัง หกก็หก <laughs> แต่ก็ขอบคุณ ที่มีเห็ดให้เก็บ ภาวนาขออย่า เอ่อ หนาวติดลบก่อนโอ้นี่ไงนี่ไง นี่ เห็นปะ นี่ ได้เยอะดอกน้อย <laughs> ดอกน้อยดอกน้อย ย่างแบบนี้เลยแบบนี้ เอาละต่อ โอ้ยนั่นไงคนเห็นแล้วคนเห็นแล้ว บ่รู้พี่น้องเห็นน้ำฝนบ่แต่ว่าฝนเห็นละ นี่ เดี๋ยวมุดเดี๋ยวมุด โอ้ยสวยด้วย สวยด้วยสวยด้วย ว้าวขายาว ขายาวอยู่ ออกมาลูก โอ้โหทุกคน นี่ นี่ คนสิหาถอยกลับเมื่อเลยได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนบ่อยากอยู่ดึก กว่าจะถึงบ้านก็จะเฮ็ดเฮ็ดอีก วันนี้เหนื่อยจริงๆค่ะ ถ้าบ่กินยานี่หัน เพลียคักๆนี่นี่ นี่นี่นี่ โอ้โห อันนี้ดูท่าทางจะขาใหญ่โอ้โห ป๊าด ดู ขาเขาพี่น้อง โอ้โห อ้วนอะ อ้วนมาก ว้าวเอาเต็มตะกร้าแน่นอนมื้อนี้ <laughs> เอาไปเอามาสิเต็มตะกร้าได้วันนี้ ว่าไป ผมรู้สึกเริ่มหนักอีกแล้ว อันนี้ก็ไปแบบ ถือกล้องแบบเรียวๆนะ โอ้โหทุกคน เพิ่นเห็นแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะเริ่มฟังไหนก่อน ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน นี่นี่ นี่ นี่สวยๆค่ะสวยๆดู <laughs> อย่าเก็บไปฝันนะทุกคนอย่าเก็บไปฝันนะ ถ้าฝันก็ฝันหวานแล้ววะ เก็บไปฝันก็ฝันหวานแล้ววะ นี่ เห็นไหม โอ้ย แล้วค่อยย้อนกลับไปก็ได้ไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ โอ้ยทุกคน คน อันนี้ได้ไหมไม่ได้ อันนี้ได้ไหม ได้ไหมดูอ้วนๆน่ะ ดูขาใหญ่ๆถ้าขาใหญ่จะเอานะ ดูเธอดิขาใหญ่ไหม ขาใหญ่ไหม ว่าได้อยู่พี่น้อง เอาบ่เอาให้นอนมันนี่ นอนตะพึดละ อุ้ยนี่ไงทุกคน อุ้ยอันนี้อ้วนแน่นอนอันนี้อ้วนแน่นอนทุกคน อ้วนแน่นอนอันนี้ โอ้ โห ดู ใหญ่ ตรงนั้นอีก ตรงนั้นอีกใหญ่ อ้วนๆ โอ้โหทุกคนเอ้า นี่ นี่ ไปกันแบบ คลิปนี้แบบว่า เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆบ่รู้นะ จะเวียนหัวหรือเปล่านะไม่รู้นะ ฉันไม่รู้นะ ฉันจะถือกล้องไปเรื่อยๆเลย นู่น อ่านมีเสียงโต๊ดพร้อม <laughs> เสียงใครตดก็ไม่รู้ นี่ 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 นี่เห็นไหม นี่ อ๋อได้อยู่ สวยสวยสวย นี่ นี่ คนเราอยากเมื่ออะไรได้บัดนี้ ทุกคนบ่แม่นหยังดอกคนเมื่อยละ ข้าวมาเฮ็ดน้ำเห็ด อ้าคือปวดแอวด้วยวะ โอ้ย บ่นเป็นคนแก่ไปแล้วเนี่ย นี่ค่ะ อุ้ยเท่า ตกใจเสียงใหม่ ตกใจเสียงใหม่กัน ถอยกลับกันด้วยพี่น้อง ได้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่นเห็นรถพี่ไม้จอดละ แต่ว่าตรงนี้เพิ่นลงบ่ได้เดี๋ยวตรงนี้มันชันมาก เพิ่นก็ต้องย่างย้อนกลับไปแล้วบัดนี้ แต่ว่าขอลงไปดูเห็ดตรงนี้ก่อน อ้อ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  นี่ดอกบานละ ทุกคนตรงพุ่นน่ะมีอยู่นะอุ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคน นี่นี่กำลังขึ้น โอ้ย เริ่มหนักอีกแล้วแขนเดิมมัน อันเก่ายังไม่หายเลยนะที่แขนบวมหิวนะหิวเห็ดนี่ มาซ้ำอีกแล้วแบบนี้ นี่ทุกคน มันอ้วนอ้วนอ้วน ตะมุตะมิอืด อืด ถอยกลับเด้อบัดนี้ ไปหาทางลงเด้อนี่ จะกลับแล้วนะทุกคนค่ะ เอาไว้วันหยุดกันเด้อ วันนี้วันพุธค่ะ คุณพี่นอนอยู่ค่ะ Ouch Oops Excuse me นี่ค่ะ นี่ค่ะมันจะชันมาก อันนี้เบื้องจริงๆคือบอสั้นนะแต่เป็นชันมากลงไม่ได้นะคะ ต้องย้อนค่ะ ย้อนไปหาที่ลงนะคะ พี่ไม้อะ take a nap แล้วนะนอนในรถ ถ้าแกบอกผมว่าแกเมื่อยตั้งแต่อยู่บ้านผมบ่ให้มาเด้ อีหลี เราไม่ใช่ผู้หญิงใจร้ายขนาดนั้นนะ แต่เขาก็ ยังจะพามาอีก นี่ ตะมุตะมิพี่น้อง ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ โอ้ย โอ้ย อันนี้ได้ได้บ่เอาไป แบ่งกัน นั้นไม่ได้ นะ มื้อนี้ใครกว่า หลายๆรอบ เพราะว่า <laughs> คราวที่แล้วอย่างที่บอกคุณไปตั้งไกลไหม ไปเสียเที่ยวนะ แล้วค่อยย้อนกลับมาแถวนี้แหละ มาหมุนปลาเด้อ ไปดูแบบนี้แหละ ตัดต่อแบบนี้ไปเลย เห็นอะ เท่าแล้วอันเนี้ย ใช่ว่า ใช่ว่ามันมีอีกเด้ โอ้ทุกคนจริงๆโอ้นี่นี่ โทษทีค่ะนี่ โอ้เขากำลังออกเด้อพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ มันดอกน้อยแท้ เอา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  เอาเอาเอาน้ำเคี้ยว นี่ค่ะ หวังว่า คือสิบไล่ตาเด้อ ถ้าไล่ตาก็ไปหายาแก้วินกินเด้อ โอ้โอ้เปิดแอลเปิดแอล <laughs> จมเป็นผู้เฒ่าแล้วเด้อบัดนี้ <sighs> นักอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่ง <sighs> หนักมาก หนักมาก ใครก็ได้มาช่วยหิวเนี่ย ใครก็ได้ มาช่วยเนี่ย นี่ค่ะ ที่ไม่สวยไม่เอา เอาแต่สวยๆเอ้าดีดตาจนได้ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่คือ เดี๋ยวนะ ผลงานของฝนนะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะโอ้ยมาได้เห็ดอันนี้ดอกนึงเมื่อกี้นี่หยิบขึ้นมา ผึ้งขาเนย นี่แหละค่ะทุกคน จริงๆเก็บต่อได้ไหมเก็บต่อได้ค่ะยังมีอีกนะคะอีกเยอะแต่ว่าสงสารพี่ไม้ค่ะเขาเหนื่อยเขาเพลียเขาหลับอยู่ในรถค่ะ แล้วฝนก็รู้สึกเมื่อยค่ะมื้อนี้ เพลีย ก็เลยสิกลับแล้วเด้อพี่น้องก็ได้หลายเติบมื้อนี้นี่ หลายได้นี่ทุกคนนี่ เพราะว่ารอบแรกก็เอาไปเก็บแล้วเนาะกระตาหน่อยนะ ไปแล้วค่ะทุกคนยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยววันหยุดจังพามาเก็บใหม่ทุกคนไปแล้วค่ะ ทุกคน <laughs> ลาแล้วลาอีกเด็ก อยู่บนรถแล้วค่ะ ปลุกปลุกพี่ไม้บอกไปที่รักกลับ แกบอกอ้าวทำไมกลับเร็วจัง บอกไม่เอาฉันสงสารคุณ คุณเหนื่อยคุณ บอกไม่เป็นไรฉันนอนรอที่รถก็ได้บะซ่าน <laughs> ยิ่งเขาว่าไม่เป็นไรเรายิ่งเกรงใจเนาะ เออ
Stop here.
น่ะเห็นไหม you wanna stop here บะสันพี่น้องหยุดตรงนี้บ่ no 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 just go home now.
No.
We can come on the weekend. We're gonna go home. We come back again on the weekend. Okay, handsome. อืมน่ารักเนาะ บอก <coughs> จอดหยุดเก็บเห็ดตรงนี้ไหมบะซ่าน ไปแล้วค่ะ <laughs> ลาแล้วลาอีกไปจริงๆค่ะ บ๊ายบาย